ค่ะพี่หลายคนก็แบบว่าโอ้โหตื่นเต้นกับการกลับมาครั้งนี้ของพี่
คือพี่เจี๊ยบอ่ะเขาไปที่ครัวไปหา แต่เขาก็ไปหาอะไรกินด้วยแหละ แต่ว่าเขาเคยเมื่อปีที่แล้วต้นปีนะที่จำได้นะเขาไปแล้วเขาบอกว่าแต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดเขาบอกว่าจะทำหนัง
อ่า
เราก็บอกว่าเจี๊ยบไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาสาเหตุที่ไม่ทำก็เพราะว่าพี่ไม่เหมือนผู้กำกับทั่วไปเพราะพี่เป็นนักแสดง
อ่า
พี่เป็นนักแสดงการเป็นนักแสดง พี่ก็ต้องมีรายได้ของตัวเอง
อ่า
เล่นหนังเล่นละครมันรับช่วงเวลาเดียวกันอะละครสองเรื่องหนังอีกเรื่องรายการด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันได้เงินเยอะอะ
อ่า
มันได้โอเคอะโอเค แต่ถ้าเราทำหนังเมื่อไหร่ในยุคที่ลุงลงทำหนังเมื่อ 13-14 ปีที่แล้วเนี่ยช่วงเป็นช่วงเวลาที่ลุงลงจะไม่ค่อยมีเงิน เพราะว่าลุงต้องหยุดหมดเลย
อืม อ่าอ่า
ทิ้งงานทุกอย่างเลยเพื่อทำไอ้หนังเรื่องที่จะทำแต่ละครั้งแต่ละครั้งเหมือนเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะลุงก็ต้องทิ้ง
อ่า
แต่ว่าเรื่องด้วยเวลามันผ่านมาแล้วเราไม่มีหนี้มีสิน
อ่า
เราไม่มีรายจ่าย เราไม่มีบ้านไม่ต้องเช่ารถไม่ต้องอะไรพวกนี้มันก็เลยสามารถที่จะมาทำได้แล้วพี่เจี๊ยบเนี่ยเขาบอกว่าทางลุงทางพี่ลงเลย
อ่า
แล้วเขาเอาบทมาให้ดู แล้วเราก็อ่านบทเราชอบเส้นเรื่องมากแต่ว่า มันไม่ตลกเขาก็บอกว่าแล้วแต่เลยจะแก้อะไรแก้เลยลุงเส้นเรื่องแล้วก็ฉากบางฉากที่ไม่ได้แก้นอกนั้นแก้หมดเลย
อ๋อ
ให้มันเป็นตลกให้ตัวแสดง แต่ตัวแสดงเขาไม่ได้แก้นะ แต่ว่าให้มันตลกขึ้นตลกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้มันสนุกขึ้นแต่ตลกในเรื่องนะ
อ่า ค่ะ อ่าวางมือกำกับไปนานขนาดนี้กลับมานี่มันต้องรื้อฟื้นเยอะไหมคะพี่ลงหรือว่ามันก็เข้าทางสบาย
ก็อย่างที่บอกก็แหละดูหนังมา
ๆอ๋อ
หลายเป็นหลายๆร้อยเรื่องเนี่ยว่าเป็นพันเรื่องก็ได้จาก 12 ปีที่ผ่านมานะ แทบจะทุกวันเลยเพราะว่าเวลากลับไปบ้านเนี่ย
อ่า
บางวันกลับไปถึง4 ทุ่มดูจนถึงตี 2ถ้าพรุ่งนี้ตื่นบ่าย9 โมงเช้าได้ แต่ถ้าตื่น7
อ่า
โมงก็ดู4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
อ่า
มันดูแทบจะหมดเลยแล้วเราก็ดูว่าในยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วยุคนี้มันต้องหนังแบบอย่างนี้อย่างอะไรอย่างเงี้ยเราไปตามโลกเราไม่ฝืนโลก
ยังไง อ่าแล้วมันกับความคาดหวังของคนเราพอขึ้นชื่อเป็นพี่ลงมากำกับแล้วเราก็เคยมีผลงานที่มันทราบชื่อไว้อยู่แล้วตรงนี้มันกดดันเรามากไหมคะพี่ลง
ไม่กดดันเลย
อ่า
เอาตามความเป็นจริงเลย
อืม
บอกคนดูว่าเอาตามความเป็นจริงเลย ถ้าหนังดูแล้วหาวเซ็งเบื่อหงุดหงิด อยากเดินออกจากโรงทำเลย
อ่าอ่า
ทำเลย
อ่า
ปฏิบัติเลย เดินเลย
อ่า อ่า
แต่ถ้าหนังมันดูแล้วมันสนุกมันฮาแล้วมันแบบไม่อยากลุกไปฉี่
อ่า
ทำเลย
อืม
นั่งดูกับมันเลย แต่ถ้ามันสนุกและถูกใจช่วยลุงบอกต่อหน่อยเท่านั้นเอง
แต่เราก็มั่นใจใช่ไหมคะว่ามันก็ น่าจะ
มัน
มันโดนเส้นคนแหละ
มั่นใจมากๆมั่นใจมากๆหลังจากที่ตัด draft แรกไปให้เมเปิลดูว่าอ่ะคุณตรวจงานผมได้เลย แล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่าเมเปิลชอบมากๆแล้วก็ไม่รู้อะทีมพี่จงพี่เจี๊ยบโปรดิวเซอร์ทุกคนชอบมาก กับไชน่าทาวน์ชะช่าไม่ได้อวยนะเดี๋ยวออกมา
อ่า
ให้คนดูให้นักข่าวตัดสินเลยดีกว่า
ช่วงนี้กระแสหนังไทยก็กำลังมาด้วยเราแอบลุ้นว่าเราก็จะตามรอยไปแบบมีร้อยล้าน
ไม่ลุ้นถึงขนาด ที่ผ่านมาหรอก เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยดีใจกับเขาด้วย
เออ
และมันจะได้เปิดหน้าใหม่ข
หนังไทย
องหนังไทยเหมือนเพลงลูกทุ่งอ่ะสมศรี1992โบ๊ะขึ้นมามันก็เปิดหน้าใหม่ของลูกทุ่งก็
เออ เออเออ
ลูกทุ่งก็หากินกันได้เหมือนคนทำหนังไทยก็ใจชื้นขึ้นมาว่ามันยังมีหนังที่มัน กดรายได้ไปขนาดนี้นะลุงลงไม่หวังขนาดนั้นเลยแต่หวังให้คนชอบมันจะได้เท่าไหร่เอาตามความเป็นจริง
อืม อืมพอกลับมาชิมลางอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันติดใจอยากจะมีเรื่องต่อไปเลยไหมพี่คนน่าจะมาจริง
มีเรื่องต่อไปอยู่แล้วแหละมันมีตอนนี้มันมีอยู่ใน
อ้าวเหรอ อ๋อ
ที่เขียนไว้เสร็จแล้วเรื่องหนึ่ง
อ่า
ที่เขียนไว้เสร็จแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังจะปรับแก้ไขอีกเรื่องหนึ่งและอีกเรื่องจะเริ่มเขียนเนี่ยมันอยู่ในแฟ้มที่บ้านลุงลงแล้วแต่ลุงอ่ะไม่ยัง
อ่า ไม่ผีผาม
ไม่ผีผามเพราะลุงเอาไชน่าทาวน์เปิดตัวลุงก่อน
อ่า อ่า
เปิดตัวลุงก่อนถ้าเกิดสมมติไชน่าทาวน์เปิดมาแล้วไม่โอเค ลุงเอา3เรื่องได้เก็บไว้ก่อนแล้วลุงก็ไปถ่ายละครถ่ายหนังของลุง
เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนเออ
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไชน่าทาวน์เกิด ปังบริเย่ขึ้นมา
อ่า
คันนี้ไม่รู้นะลุงมีอยู่แล้วของลุงอ่ะ
พร้อมปล่อยเลยแสดงว่าไชน่าทาวน์จะเป็นเรื่องที่วัดเลยแหละว่าจะมีหนังต่อไปออกมาต่อไหม
ใช่ ของลุงหรือเปล่าวัดเลย
เออ
วัดเลยวัดกับ ผู้สร้างในทุน
เออ
พอถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยในทุนจะวิ่งหาลุงลงก็ยากหน่อยนะเพราะลุงลงก็จะไป
อาจจะหยิ่งแล้ว
จะไปนู่นไปนี่แหละ
จับตัวยากนิดนึง อ๋อเราก็หยิ่งไปล่วงหน้าเลย
ก็จริงลงหน้าเลย
เออตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เหมือนครัวลุงลงกลับมาเฟื่องฟูอีกแล้วแล้วตอนนี้มันจาก
ครับ แล้วมันมีนะทำน้ำพริก ผสมสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็หมูหันลูกชิ้นหมูหันคนลุงลงน้องเฟิร์นทำ
อ่า
กำลังเริ่มกันอยู่
อ่าแล้ว
ก็ไปได้สวยอ่ะน้ำพริกไปได้สวยคนลุงลงไปได้ดีคนเยอะเสาร์อาทิตย์
อ่า อ่า อ่าฮะมันก็คือทำให้เหมือนกับมันเรียกว่ามันกู้จากตอนที่เจอโควิดไปได้กลับมาคืนชีวิตนะ
โอ้ยลืมโควิดไปแล้ว
อ่า
ลืมโควิดเหมือนเราทุกคนทุกวันเนี้ยที่เดินเดินกันอยู่เนี่ยลืมโควิดกันไปแล้วลุงไม่เห็นกันใส่แมสสักคนหนึ่งเลย
อ่า นี่ไง
ก็มีเธอนั่นแหละเพราะ มันถึงเป็นโควิดก็ไม่ตายแล้วเพราะว่าทุกคนมีภูมิ
อ่ะมัน ภูมิละอ่า คือตอนนี้คือคนก็กลับมาเนืองแน่นเหมือนเดิมไปแล้ว
ใช่ใช่วงการหนังไทยก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ทุกอย่างเหมือนจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ใช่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 
รวมถึงความหน้าเด็กความหล่อของเราด้วย
ค่ะ
โดนแซวเยอะไหมคะ
ก็ลุงลงอายุจะ60 ปีหน้าแล้วอะ
อ่า
แต่สภาพลุงลงเนี่ย
เหมือนเด็ก
ก็ ไม่อายอะลุงไม่ใช่คนหล่อนะ
อ่า
แต่ลุงสภาพดีอะ
อ่า
สภาพดีผิวพรรณ <laughs> ผิวพรรณดีอ้าวก็ลุงดูแลลุงก่อนนอนลุงต้องมีอะไรต่ออะไร
อ่า อ่า ครีม อ่า
ลุงต้องมีโบท็อกซ์มีฟิลเลอร์ มีทรีทเมนต์ มีอะไรของลุงอ่ะ
มากกว่าหนูอีก
ลุงก็มีไปเกาหลีไปดึงอะไรของลุงก็มี
อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าเวลาออกจอแล้วลุงก็ต้องให้ลุงเนี่ยไม่คือคนน่ะเขาจ้างเราไปแสดงแล้วหน้าจอมันอับเลยอ่ะ
อ่า ไม่ได้
พอโผล่ขึ้นจอ HD TV อะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ได้
แต่การไปดึงคอของเราเนี่ยมันได้ผลเห็นชัดเจนใช่ไหมคนทักว่าหน้าพี่เด็กลงมาก
ก็คอลุงไม่เหี่ยวแล้วอะ
อ่า
ก่อนหน้านั้นนะคอลุงโคตรจะน่าเกลียดเลย
มันรุนแรงมากเลยเหรอ
โอ้มันรุนแรงมากเลยเดินเดินไปนี่เหยียบหนังคอตัวเองล้มเลยนะ จะบอกให้
อ่า ตอนนี้ถือว่า complete แบบว่าสมบูรณ์แบบหรือไม่ต้องมีอะไรแล้วใช่ไหม
ยังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ต้องเติมต้องเติม
มันต้องคนเราว่ามัน
หยุดไม่ได้ละ
ไม่มีหรอกศัลยกรรมมันต้องทำไปเรื่อยๆลุงไม่อายว่าลุงทำนู่นทำนี่
อ่า เสพติดไหม ลุงลงเสพติดไหม
ไม่ถึงกับเสพติดไม่ถึงกับเสพติดแต่เดี๋ยวก็ต้องมี
อ่า
เรื่องของแต่ว่าไม่ได้ทำจมูกอยู่แล้วเป็นโง่เฮงแต่เดี๋ยวมันก็ต้องมี
อ่า ดึงอีก
ตีนกาอะไรหน้าพงหน้าผากดึงปั๊บตึ๊บตาตกปั๊บดึงปั๊บ
อ่า
ติดกิ๊บปั๊บอีก3 อาทิตย์มาถ่ายได้เหมือน
อ๋อ
แสดงว่านี่วางแผนมาแล้วใช่ไหมคะ
เดิม
วางแผนจะทำอะไรต่อ
แพงไปแล้วครับ
คือง่ายๆตรงไหนหย่อนหนึ่ง
ดึงใช่ตรงไหนหย่อนดึงตรงไหนคือให้ตึงอะ
แรงโน้มถ่วงทำอะไรไม่ได้
ฮะ
แรงโน้มถ่วงทำอะไรลงไม่ได้
ไม่สามารถ
อ๋อ
เป็นเจ้าพ่อคลินิกได้หรือยังคะ
ก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ได้ทำโทษนะคะไม่ได้ทำในไทยนะคะลุงไป
ต้องบินไปเกาหลีด้วย
โซค่ะ
อ่า โอ้อินเตอร์ เออลูก แนะนำเฟิร์นเลย
เฟอร์นี่แหละเป็นคนว่าไป
ก็สนับสนุนคุณพ่อเลยอยากให้หล่อ
มันไม่ได้ทำลุงคนเดียวเราเอาแม่มันไปทำด้วย
อ๋อ
โอ้แม่มันอยู่นี่สวยเลยนะจ๊ะ
อ่า
ถามแจ็คกะลีนมันรู้
<laughs> อ่ะพี่ลงพูดมาถึงเรื่องลูกสาวแล้วก่อนหน้านี้เขาบ่นค่ะผู้ชายมาจีบเยอะ จริงๆเขามีไหมพี่เดี๋ยวเขาสร้างเรื่องของเขาเอง
ตอนนี้ก็มี
อ่า
ที่รู้มาเนี่ยมีเลยล่ะ
เยอะจริงปะ
มันมีที่เห็นเนี่ยมันมีประมาณ3 เจ้า
โอ้แล้วสามเจ้านี่เข้าตาลุงลงบ้างไหมหรือว่าไม่ผ่าน
เข้าตาลุงไม่เกี่ยวไม่ต้องเข้าตาลุงหรอกเพราะลุงไม่บังคับอยู่แล้วเชิญเลย
อ่า อ่าอ่า อ่า
คุณตาดีคุณก็ได้ของดีไปคุณตาไม่ดีคุณก็ได้ของไม่ดีไปแล้วผลสรุปสุดท้ายมันมาอยู่ที่คุณไม่ได้อยู่ที่ลุงลุงไม่ได้ไปอยู่กับคนนั้นด้วยนี่
อ่า
เพียงแต่ว่าลุงต้องการอยากได้เพราะลุงเดือนหน้าลุงจ่ายตังค์แสนกว่าบาทให้เขาเพื่อไปแสนกว่าบาทให้เขาเพื่อไปฝากไข่
อ๋อ
เพราะว่าอายุมันเริ่มปีหน้าก็35แล้วอ่ะ
เฟิร์นเนี่ยเหรอ
ใช่ปีนี้34ปีหน้า35ถ้าไม่ไปฝากไข่แล้วยังไงอ่ะก็ไม่ได้ไงลุงจ่ายตังค์เองนะบอกเฟิร์นแล้วมันก็โอเค
อ่า อ่า อืม
มันโอเคแต่ว่าเรามีข้อแม้ว่าอนุญาตว่าหลานเรา เราต้องเป็นคนกำหนดได้
อ่า
โตขึ้นต้องเรียนโรงเรียนนี้ชุดนี้ไม่ให้หลานกูใส่นะห
อ่า
ลานมึงต้องเอามาส่งให้กูมานอนบ้านกูนะอะไรอย่างเงี้ยบางวันอะไรอย่างงี้
อ่า ไม่กำหนดว่าที่ลูกเขยแต่กำหนดเรื่องหลาน
เรื่องกำหนดเรื่องหลานขอมีสิทธิ์ในหลานตัวเอง
แล้วตอนนี้นางยังโสดอยู่ไหมอันจริงๆนางชอบทำตัวให้มีพิรุธอ่ะเฟิร์นอ่ะ
มันก็พิรุธแม้กระทั่งเรามันก็พิรุธอ่ะ อยู่ๆมาบอกว่ามีคนขับออดี้มาจีบ
อ่า
อะไรอยู่ๆบอกว่ามีนักร้องมาจีบ
เชื่อไหมเชื่อลูกไหม
ชื่อมันพูดจริงๆมัน
อ้าวเหรอ
ไม่รู้ถ้ามันโกหกมันก็บาปอ่ะเพราะเราเป็นพ่อ อยู่ๆบอกว่าไปเกาหลีมีผู้ชายเกาหลี
มาจีบ
จีบ
เออ
ซึ่งอะไรวะ
เอ
เนื้อหอมเนื้อหอม
อ เออเนื้อหอม
แต่เรื่องของมันอันนี้เรื่องของเขา
แต่นะตอนนี้ก็ confirm ไม่ได้ว่าลูกโสดหรือไม่โสดก็คือพ่อก็ไม่รู้
ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆอยากให้มีเพราะต้องการหลานไง
แต่อยากให้มีแฟนมีอะไรครอบครัว
อ๋อ
อยากมีหลาน
เรามีข้อเสนออย่างอื่นนอกจากให้ไปฝากไข่ไหมแบบว่ากระตุ้นให้เขาแบบหามาได้สักทีเร็วๆ
กระตุ้นให้หาผัวเหรอกระตุ้นยังไงวะ ลูกกระตุ้นไปหาผัว
ขนาดไม่ขนาดจะไปให้ไปลงทุนเป็นแสนให้ลูกไปฝากไข่มันก็ต้อง
ไอ้ฝากไข่เราลงทุนได้นี่แต่กระตุ้นให้ไปหาผัว ทำไงวะ
ลูกเรา
มันอยู่ที่เขาแล้วล่ะ
อ่าจริง
ไม่สแกนแล้ว หมดเวลาสแกนแล้วให้เขาสแกนเองเราไม่มีเวลาไปนั่งสแกนงานเราต้องทำถ่ายหนังเราต้องถ่ายรายการเราต้องถ่ายไปนั่งสแกนผัวลูกเหรอ
ไม่แล้วอย่างที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยเจอประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีจริงๆเรายังมีความเป็นห่วงว่าเขาแบบจะต้องเจอเรื่องซ้ำๆเดิมๆไหม
เป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา เพราะความรู้สึกของพ่อ ลูกไม่ฉลาดเรื่องแบบนี้ พูดแค่นี้
หรอ
จริง
แต่เฟิร์นคือเฟิร์นเหมือนเอาตัวรอดทุกเรื่องได้แต่เรื่องนี้จะแพ้ทางใช่ไหม
ใช่ ก็บอกเลยว่าลูกไม่ฉลาดเรื่องความรักลูกดูคนไม่ออกเหมือนพ่อ แต่
พ่อก็ต้องช่วยหาไง
พ่อนี่มองปั๊บจะรู้เลยไอ้คนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นไงแต่ลูกดูไม่ออกกูก็ไม่เข้าใจมึงเหมือนกัน
อ่า แต่สุดท้ายแล้วถ้าลูกจะเลือกใครเราก็ต้องยอมรับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับไม่ใช่เรื่องของ กูมันเป็นเรื่องของมึง
อ่า แต่ถ้าเจ็บมาเราพร้อม support
เราพร้อมที่จะลูก ป๋าเสร็จลูกล้มปั๊บแล้วลูกแล้วสักพักก็ปล่อยมึงไปเลือกมันทำไม
เออปอบก่อนค่อยซ้ำเติม
เออ
ถูกต้อง
เฟิร์นก็ดูคงมีกำลังใจเยอะแหละที่มีพ่ออย่างเงี้ยนะ
<laughs>
โอเคพี่เราขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคน
นางมีพิรุธแต่วันนั้นไปเจอนางมา